สวัสดีครับสำหรับวิธีขัดรองเท้าคอมแบทนะครับ อุปกรณ์นะครับก็จะมีน้ำยาขัดรองเท้า แปรงสำหรับขัดรองเท้านะครับ สำลีนะครับ แล้วก็น้ำเปล่านะครับ สำหรับขั้นตอนแรกนะครับให้ใช้แปรงนะครับ ขัดเอาเศษฝุ่นหรือว่าสิ่งสกปรกบนรองเท้าออกก่อนนะครับ ต่อไปนะครับ ใช้แปรงนะครับ ป้ายเอากีวีนะครับแล้วก็ขัดรองเท้านะครับ ป้ายแล้วขัดไปเรื่อยนะครับ ลงน้ำยาให้ทั่วรองเท้านะครับ เมื่อลงทั่วแล้วนะครับข้างนี้ให้พักไว้นะครับ แล้วก็ลงข้างต่อไปนะครับ ลงน้ำยาให้ทั่วรองเท้าเหมือนเดิมนะครับ เมื่อลงกีวีครบทั้งสองข้างแล้วนะครับ จากนั้นนะครับใช้น้ำเปล่านะครับ เทลงนะครับจะเทใส่อะไรก็ได้นะครับ พอประมาณนะครับ จากนั้นนะครับ ใช้สำลีจุ่มลงน้ำแบบนี้นะครับ แล้วก็บีบน้ำออกนะครับ แบบนี้นะครับ นำรองเท้านะครับข้างที่เรา ลงกีวี ก่อนนะครับก็คือข้างนี้ มาวนนะครับ โดยนะครับใช้สำลีนะครับ ป้าย เอาน้ำยาขัดรองเท้านะครับ ประมาณนี้นะครับ วนรองเท้านะครับ ลักษณะการวนนะครับให้วนไปข้างเดียวนะครับ วนไปเรื่อยๆนะครับ วนให้ทั่วรองเท้านะครับ เมื่อรู้สึกว่ากีวีที่สำลีหมดนะครับก็ให้ป้ายเอากีวีใหม่นะครับ แล้วก็วน ถ้าวนๆอยู่นะครับ เริ่มฝืดมือนะครับ ก็ให้ใช้สำลีจุ่มน้ำนะครับ แตะๆที่รองเท้านะครับ แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ สำหรับวิธีขัดรองเท้าคอมแบทด้วยการวนน้ำนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ